ปิดท้ายเบรกนี้คุณผู้ชมครับ วันนี้คิกออฟนะครับวันแรกของการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไฟเซอร์ฝาแดงนะครับให้กับเด็กอายุ หก เดือนถึง สี่ ขวบ
ค่ะ
เป็นไปตามคาดเลยครับคุณผู้ชมร้องไห้กันกระจองงองแงฮะ โอ้โหดูสิ นี่บรรยากาศที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับเห็นไหมฮะนั่นคุณอนุทินครับ เป็นวัคซีนไฟเซอร์ฝาแดง สาม ไมโครกรัม ปริมาณ ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร ต้องฉีด สาม เข็มนะครับ ระยะห่างจากเข็มแรกกับเข็มที่สองเนี่ยสี่สัปดาห์ ส่วนเข็มที่สามเนี่ยจะมีระยะห่างอีก แปด สัปดาห์ พ่อแม่ผู้ปกครองครับ คือเอามาวันนี้เพราะว่ากังวล แล้วส่วนหนึ่งบางคนเนี่ยลูกติดโควิดมาแล้วด้วยนะ
อืม
กลัวจะติดซ้ำแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นลองโควิด อนาคตสุขภาพจะไม่แข็งแรง
น้องก็แข็งแรงร่างกายปกติค่ะตอนนี้ค่ะยังไม่มีผลข้างเคียงอะไรค่ะอยากให้เด็กๆอะค่ะลูกน้อยของเราอะค่ะมาฉีดวัคซีนกันมากขึ้นค่ะเพื่อเสริมความแข็งแรงให้กับน้องค่ะป้องกันภูมิไว้ค่ะ
คือเด็กๆของเราเนี่ยเขาเขามีโอกาสที่แบบว่าเขาต้องไปโรงเรียนไปเจออะไรต่างๆนะครับการป้องกันระหว่างเด็กกับเราเนี่ยเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยมันต่างกันครับผมก็เลย เชื่อมั่นและมั่นใจวัคซีนตัวนี้เรื่องเอฟเฟกต์หรอครับก็กังวลอยู่แล้วครับแต่ว่า
กังวลแต่ว่ากลัวลองโควิดมากกว่าและกลัวติดโควิดมากกว่าคุณผู้ชมดูบรรยากาศนอกจากร้องไห้กระจองงอแง โอ้โหลูกโป่งลูกโป่งตัวการ์ตูนอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยฮะน่ารักดีเห็นว่ามีผู้ปกครองมั่นใจลงทะเบียนมาแล้ว สามแสน รายนะครับ
ตอนแรกนึกว่าจะแบบมีเด็กเล็กๆด้วยนะคะหกเดือนขึ้นไปปรากฏส่วนใหญ่จะเป็นพี่โตหน่อยเนาะ
ใช่ครับ
สักสองสามขวบแล้วนะคะ